สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่ก็ยังไม่ได้คิดคอนเทนต์หรอก แต่พี่จะมาให้ความรู้ในการใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ แต่ก่อนเราคิดบวกค่ะ เราก็ลงมือทำโพสต์ขายของออนไลน์อย่างเงี้ยแหละนะคะ เราไม่รู้ว่าเราใช้กฎแรงดึงดูด แต่ก่อนเรามีความเชื่อว่าเราสั่งของมาเนี่ย เราจะขายให้ดีขายให้หมด แล้วเราก็จะมีเงินเก็บมากสุดแค่ 2,500 บาทค่ะ แล้วก็เอาเงินนั้นมาลงทุน แต่เราก็อยากจะมีเงินที่มันนอนตายในบัญชีค่ะ1 ล้านบาท จนมาพบเจอคนสำเร็จว่า เอ้ยเขาทำแบบนี้แล้วเขาเสกยอดกลางอากาศได้ เขารวยจากการอย่างนี้ เราก็ลงไปลองทำ แต่เราลืมตอนนั้นลืม คือแบบความผิดพลาดที่เราเคยทำมาคือ เราเคยขายแอปเปิลเนี่ย จนจะประสบความสำเร็จแล้วอะแล้วเราหยุดขาย เพราะตอนนั้นเราเลิกกิน จริงๆเราไม่หยุดขายได้ไหม ได้ มันก็มีเรื่องต่างๆ เราอยากจะบอกเพื่อนๆว่า วันนี้การใช้กฎแรงดูดเขาใช้กันยังไงที่พี่ศึกษามานะ คนสำเร็จอ่ะเขาจะไปหาภาพในสิ่งที่ตัวเองต้องการมาไว้ดู แล้วก็ลงมือทำ แล้วก็เชื่อว่าสักวันหนึ่งนะ ฉันจะได้ส่งของเยอะๆแบบนี้ แต่คนสำเร็จเขาทำระดับเจ้าของแบรนด์เลยค่ะนะ เขาจะคิดเชื่อระดับใหญ่เลยนะคะ ว่าหลักล้านเลย แล้วเขาก็ลงมือทำมัน แล้วในที่สุดเขาก็ได้แบบนั้นมา เหมือนกันกับที่พี่เคยทำค่ะ เหมือนพี่ที่เชื่อว่าพี่จะขายของได้ให้ได้เดือนละ500ซอง พี่ก็ได้ เนี่ยเอาใหม่ค่ะนะ ปีนี้ก็เอาใหม่ กลับมาขายอีกก็จะเอาใหม่ ไม่เอาเป้าเล็กแล้วค่ะ ไม่เอาแค่500ซองแล้ว จะเอาเยอะกว่านั้น เราก็ไปหาภาพเลยค่ะ ทุกคนไปหาภาพ ใครก็ได้ ที่แบบเขาส่งของเยอะเขาสต็อกของเยอะๆแล้วเอามาไว้ดูบ่อยๆว่าสักวันหนึ่งนะฉันจะมีเงินสต็อกของส่งของเยอะแบบนี้ จะทำให้ฉันมีรายได้มีชีวิตที่ดีแบบนี้ แล้วมันจะดูดมาจริงๆนะ เหมือนพี่นิดเคยอธิษฐานว่า ขอให้ได้เงินมา ไม่รู้ว่าเงินนั้นจะมาจากไหน เราจะเอาเงินนั้นมาลงทุน มาเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วฉันจะดูแลเงินให้ดี พี่ก็ได้เงินลูกมานี่แหละ พี่ก็ลงทุนขายสบู่นดา แล้วพี่ก็ไปเอาเงินอีก500มาดูแลตัวเอง เพราะเรารู้สึกว่าอายุเรา34แล้ว เราก็ห่วงร่างกายเราว่า ถ้าเราไม่ดูแลเขาตอนเนี้ย เขาจะเป็นอะไรมา เราจะโปรแกรมจิตเขาไปอีกได้นานแค่ไหน ถ้าเราไม่ดูแลตัวเองเลย เราก็เลยตัดสินใจ ซื้อแบรนด์เดิมมากิน เพราะเราเคยกินเราก็มันปลอดภัยสำหรับเรา เพราะเรามีโรคประจำตัว คือโรคหอบค่ะทุกคน ก็ไม่ได้เป็นนานแล้ว แต่ว่าพี่ก็ห่วงตัวเองอยู่นะ พี่ก็เลยเลือกกินที่จะกินตัวเดิม กินแล้วก็ดีเหมือนเดิมค่ะนะคะขับถ่ายดีมาก ขับถ่ายดีมากแล้วก็2ตัวเนี่ยเขาจะมาช่วยในเรื่องของอย่างเอ็กดูมเนี่ยช่วยให้อกเราขยายเพิ่มปรับฮอร์โมนบำรุงเลือด ช่วยช่องคลอดฟิตกระชับลดกลิ่นลดอาการคันตกขาวต่างๆช่วยได้เยอะมาก ยิ่งส่วนผสมใหม่ค่ะ อ่านแล้วแบบโหอยากจะกินนะทุกคนนะคะส่วนแอปเปิลเนี่ยค่ะก็ส่วนผสมใหม่เหมือนกันค่ะกินแล้วปลอดภัยนะคะกินแล้วคุมหิวเร่งการเผาผลาญลดน้ำตาลในเส้นเลือดลดไขมันในเส้นเลือดค่ะทุกคนตัวนี้ค่ะแล้วก็ปรับสมดุลระบบย่อยอาหารระบบขับถ่ายสำหรับแม่ๆนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องท้องผูกขับถ่ายยากนะคะอยากจะให้หายอยากจะดีขึ้นนะคะแม่นิดแนะนำให้ทานแอปเปิลดีท็อกค่ะนะคะ49 บาทเองที่เหลืออยากจะบอกว่าถ้าวันนี้เราอยากผอมนะคะ ให้เราดูแลในเรื่องการออกกำลังกายหรือการกินด้วยแต่ถ้าคุณอยากผอมจริงคุณไม่อยากอดอะไรเลยแต่มันก็ต้องให้เวลายา แต่อย่างน้อยที่คุณกินแอปเปิลดีท็อกเข้าไปค่ะหนึ่งแหละคุณได้ล้างลำไส้แล้วลำไส้คุณสะอาดขับของเสียมาแล้วข้อดีของการกินแอปเปิลนะแล้วก็เอ็กดู มันมีประโยชน์ มากกว่าผลเสีย นะทุกคน อย่างน้อยคุณก็ได้ดูแลตัวเองแล้วนะคะส่วนเรื่องหุ่นเดี๋ยวมันผอมเองดูแลตัวเองด้วย นี่แหละทุกคน นี่คือตัวช่วยในการดึงดูดเงินของพี่นิดนะคะคือแอปเปิลเอ็กดูมแล้วก็ Pink Lady แล้วก็สบู่นดากำลังมา นะคะทุกคนชอบตัวไหนก็กินตัวนั้น นี่แหละ ทุกคนแค่เชื่อว่าเหมือนวันนี้ทุกคนจะเข้ามาขายของออนไลน์ใช่ไหม ทุกคนแค่เชื่อมั่นในตัวเองว่า หนูขายดีขายได้ ยังไงมันก็ขายดีขายได้ พี่นี่เคยไปเรียนเรื่องของการเก็บเงินของโค้ชอะไรก็ไม่รู้แหละเขาบอกว่าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่เก็บเงินไม่อยู่ใช่ไหมคุณลองสั่งจิตตัวเองแบบนี้เขาบอกพี่มา ฉันเป็นคนที่หาเงินเก่ง ฉันเป็นคนที่เก็บเงินเก่งฉันเป็นคนที่บริหารเงินเก่ง สั่งเลยพูดกับตัวเองนะต่อไปนี้นะ นิดมึงนะหาเงินเก่ง เนรมิตเงินเก่งเสกเงินเก่ง เก็บเงินเก่ง ลงทุนเก่ง ยิ่งจ่ายยิ่งมียิ่งได้คืนให้เราคิดแค่นี้ยิ่งทำยิ่งได้ ให้ทุกคนรู้สึก กับตัวเองว่าการลงมือทำของเราเนี่ย มันมีผลลัพธ์แน่นอน อย่าคิดลบเด็ดขาดกับการลงมือทำของตัวเอง วันนี้ทุกคนอยากขายดี อยากเฮงอยากปังรู้สึกไปเลยว่าของที่เราซื้อมากินมาใช้เนี่ย ตัวเราเองยังใช้ดีเลยคนอื่นเขาก็ใช้ดีเหมือนกัน หลักการของการใช้สินค้าดีเห็นผลของตัวพี่เองนะคะ ใช้นานๆกินนานๆค่ะ ไม่ใช่แค่เดือน2เดือนนะกินไปตลอดใช้ไปตลอดชีวิต1 ใน 3 เดือนอะ ทั้งกินทั้งขายอ่ะ พี่เห็นรายได้กับการกินใช้สินค้านี่ค่ะ เยอะแยะมากมายจากโลกออนไลน์ ทุกคนก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะนะคะ คุณกินใช้สินค้าอะไรแบรนด์ไหนคุณก็ขายเลย คุณก็หารายได้กับมันเลย อะไรแบบนี้ที่สำคัญ อยากจะบอกคนที่ใช้สินค้าแต่ละอย่างด้วยว่า คุณต้องกินใช้นานๆ รักเขาเหมือนที่คุณรักตัวเองนี่แหละ คุณต้องรู้จากการรักตัวเอง รักสินค้าด้วย ถ้าคุณไม่เชื่อมั่น เชื่อใจในสินค้าที่คุณกินใช้ ยังไงคุณก็กินใช้ไม่เห็นผล บอกไว้เลยจากประสบการณ์ตัวเอง ให้เป็นคนหนึ่งค่ะ ที่คิดจะกินจะใช้อะไรแล้วอ่ะ ฉันจะกินนานๆ กินให้มันเห็นผล กินให้มันรู้สึกกับตัวเองเลยว่ามันดียังไง ใช้สบู่เหมือนกัน บอกตรงๆ ตอนนั้นเงินหมด ก็เลยเลิกใช้สบู่นาดาไป แต่ตอนนี้สั่งมาอีกแล้ว เราจะเก็บไว้ให้ตัวเองใช้ด้วย เราจะไม่ขาย เก็บไว้ใช้แล้วก็ขายด้วย เพราะเรารู้สึกว่าเขาใช้ดีจริงๆ ตั้งแต่เราเจอสบู่ เราใช้มาหลายตัว นาดาคือตอบโจทย์เรามาก นี่แหละ วันนี้ทุกคนอยากขายดี ให้รู้สึกขายดีว่าวันนี้ลูกค้าจะเยอะ มีแต่คนรักและเมตตาเรา มีแต่คนจะสนับสนุนเรา เราไม่รู้หรอกว่าลูกค้าจะมาจากไหน จากประสบการณ์ตัวเองนะ เราลงมือทำทุกวันทุกวัน เรามีความเชื่อว่าต่อไปนี้นะ ขายของออนไลน์ มันจะพลิกชีวิตฉันไปตลอดกาล ฉันจะรวย ฉันจะมีรายได้จากการขายสินค้าตัวเนี้ย เราจะไม่เปลี่ยน เพราะทำแค่ตัวนี้ สำหรับใครที่ไม่เคยขายเลยนะ หรือใครที่เคยขายแต่อยากจะกลับมาขาย พี่เปิดรับตัวแทนจำหน่ายค่ะนะคะ รับทุกเพศทุกวัย อ่ะ หลักๆคือเป็นผู้หญิงนะคะ โดยเฉพาะคุณแม่เลี้ยงลูกอยู่บ้านเนี่ยค่ะ หรือใครที่อยากทำคือรับหมดเลยค่ะนะ ไม่ต้องกลัวค่ะ ว่าคุณเปิดบิลไปแล้วคุณจะขายไม่ได้ มีแต่จะไม่พอขาย พูดเลยกล้าการันตีจากปากตัวเอง ไม่ต้องไปฟังใครเยอะ ไอ้พวกประเภทว่า อย่าเพิ่งเปิดบิลนะ ถ้าขายยังไม่เป็น เดี๋ยวขายไม่ได้ ก็เป็นดังปากไงล่ะ บอกว่าขายไม่ได้ก็ขายไม่ได้ไงล่ะ นะคะ ถ้าคิดว่าตัวเองขายดีขายได้ ต่อให้มึงขาย10อย่าง 1,000อย่าง ลงทุนเป็นหมื่นเป็นแสน ก็ไม่พอขาย พี่ยังภาวนาเลยค่ะ อยากมีเงินเป็นแสนๆ จะลงทุนมันเยอะๆให้ขายมันเอารวยไปเลยอะไรแบบนี้ค่ะ ทุกคน ถูกหวยเป็นแสนเนี่ยนะคะเพราะเราคงไม่คิดว่าใครจะเอาเงินแสนมาให้เราลงทุนหรอกค่ะเพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบ มีญาติพี่น้องที่แบบจะสามารถให้เงินแสนเราหรือแฟนก็ไม่มีเงินที่จะให้เงินแสนเรานะคะขออย่างเดียวว่า ถ้าทุนลอตเตอรี่ใบเดียวถูกรางวัลที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราจะเอาเงินมาลงทุนเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง แล้วเราก็จะบอกเคล็ดลับในการทำว่าทำยังไงถึงขายดีทำยังไงถึงขายได้ เนี่ยพี่อธิษฐานแบบนี้ทุกครั้งที่พี่ได้เงินมา พี่ก็มาทำตามสัจจะพี่ตลอด ว่าทำแบบนี้แบบนี้นะ เราไม่รู้หรอกว่าเราเป็นคนดี 100% กับใครหรือเปล่า เราก็เป็นของเราแบบนี้แหละ แต่สิ่งที่เราให้อ่ะเราตั้งใจให้ เราเรียนรู้มาเราให้เราทำเองเราเคยทำได้ เราให้จากหัวใจส่วนใครจะว่ายังไงก็ช่างไม่ได้สนใจ เราต้องไปดีกับคนทั้งโลกเราต้องเอาปรับใจปรับนิสัยเราให้ ดีถูกใจคนทั้งโลกมันเป็นไปไม่ได้ เราแค่ทำดีกับคนกลุ่มหนึ่งที่เขาอยากจะให้เราทำดีอ่ะ คือลูกค้าเรากับตัวแทนเราเท่านั้นแหละ แล้วก็กัลยาณมิตรที่เขาคิดว่า เขาชอบเขาชอบในตัวเรา ต่อให้เขาไม่ซื้อสินค้าเราเราก็ไม่ได้ว่า ให้เขารับในสิ่งที่เราเป็นอ่ะ ต่อให้เขารับไม่ได้เราก็ไม่ no care no สนอ่ะ no care no สนค่ะทุกคนวันนี้ เหมือนคุณอยากประสบความสำเร็จใช่ไหม เหมือนพี่อยากประสบความสำเร็จจากการขายของออนไลน์อยากประสบความสำเร็จจากการทำช่อง YouTube ครูอย่างครูก็สอนแต่ละคนก็ว่าเหมือนเราฝึกอ่ะ เราฝึกไปฝึกมา ตอนนี้มันยังไม่ได้ทำได้ตามเป้าหมายหรอกแต่ฝึกไปฝึกมาสักวันหนึ่งมันอาจจะประสบความสำเร็จก็ได้ใครจะไปรู้ อย่าคิดแค่ว่า ทำได้10 วัน20 วันแล้วมันยังไม่ได้เป็นตามเป้าเลยแล้วเลิกอะไรเงี้ย คนที่เขากว่าจะเขาจะประสบความสำเร็จ เขาผ่านอะไรมาเยอะแยะกว่าเขาจะประสบความสำเร็จทุกคน เหมือนพี่นิดเนี่ย ผ่านอะไรมาเยอะแยะแล้ว จนบอกตัวเองว่าพอแล้ว ต่อไปเนี้ย เดือนละพันก็ไม่เอาเอาเดือนละหมื่นเลยดีไหม ขอจักรวาลเดือนละหมื่นซองเลยได้ไหม ให้ลูกค้ามาซื้อเนี่ยนะคะ Apple Detox X Doom Pink Lady สบู่นดาเนี่ย เดือนละหมื่นเลยได้ไหมนะเดือนละหมื่นซองหมื่นชิ้นนะทุกคนไม่ได้หมื่นบาทนะ เอามันเยอะเลยอะนะคะ จริงๆแล้วเขาไม่ให้มาพูดให้ใครฟังหรอกที่นี่แค่มายกตัวอย่างว่าวันนี้ให้เราตั้งเป้าว่าเราอะ ลงมือทำแล้วเนี่ย สักวันเราคิดไปแล้วว่าสักวันหนึ่งอะฉันจะได้เท่านี้ ถ้าคุณไม่รู้สึก ถ้าคุณไม่คิดไม่มีทางได้ค่ะ ถ้าคุณรู้สึกไปก่อนคุณคิดคุณมีแรงบันดาลใจให้กับตัวเองอะ ไม่ว่ายอดขายเยอะเท่าไหร่คุณก็สามารถทำได้ เชื่อพี่เถอะ พี่เคยคิดเชื่อแบบเนี้ยแล้วพี่ทำได้ อีกอย่างหนึ่งนะพี่เคยท่องอย่างนี้ค่ะสัมมาอรหังค่ะ พี่จะกลับมาท่องอีกค่ะ ถ้าวันนี้ จิตใจเรายังไม่สุขพอไม่มีความสุขพอ พี่ก็จะทำกับตัวเองเหมือนกันค่ะ ให้ท่องสัมมาอรหังนะคะหลวงพ่อ วัดปากน้ำค่ะนะคะชื่อว่าหลวงพ่ออะไรนะจำไม่ได้แล้ว ท่านท่องคาถาเนี่ยที่ท่องเพื่ออะไรเพื่อให้ตัวเองมีความสุข แล้วท่านก็นำพาตัวเองไปปรินิพพานแล้วก็ทำสิ่งนั้นประสบความสำเร็จสร้างอะไรนะประวัติหลวงพ่อ ก็คือน้องคนหนึ่งอ่ะที่เคยเป็นแม่ทีมพี่อ่ะเอาคาถานี้มาให้พี่ ต่อไปนี้พี่จะลองท่องคาถานี้จนกว่าพี่จะประสบความสำเร็จลองดู คำว่าสัมมาอรหังนะคะเพื่อทำเตือนสติเราว่าเรา มาเพื่อความสุขนะเราต้องมีความสุขนะ ทำงานมันถึงจะประสบความสำเร็จ ไปแล้วจ้าพี่น้องบ๊ายบาย ก็สิ่งใดนะคะที่แบบบางทีอาจจะมีพูด เรื่อง ลบๆวันนี้ก็มีนะคะแต่ก็ขออภัยแค่อยากจะมาเป็นแรงบันดาลใจว่า ถ้าวันนี้คุณเจอปัญหาเรื่องแบบนี้ค่ะนะคะ ถ้า มันเกินชีวิตเราแล้วอ่ะ ไม่ต้องทนค่ะ เราถอยออกได้คือถอย กลับไปตั้งหลักเราเริ่มต้นใหม่เราอาจจะไปจากตรงนี้ไม่ได้ ให้เราอยู่นิ่งๆแบบมีความสุข แล้วก็ตั้งใจเปลี่ยนแปลงชีวิตเรา ทำเพื่อตัวเราเอง เพื่อลูก แค่นี้ค่ะคิดแค่นี้ค่ะนะทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดติดตามให้นะคะ